Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีนะจ๊ะเพื่อนๆ พี่ศิริพาเพื่อนเข้าครัวนะคะ วันนี้ก็จะมาทำเมนู ปลาคลุก ปลาเค็มนะปลาเค็มคลุกน้ำตาลนะปลาเค็มคลุกน้ำตาลสามรสนะ เดี๋ยวเราจะไปดูวัตถุดิบที่ต้องใช้ทำนะอันนี้เป็นปลาเค็มปลาแดดเดียว ปลาแดดเดียวเป็นปลานิลนะ ปลานิลนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดนะแล้วก็มาคลุกน้ำตาล ผงปรุงรสดีเกลือ พริก พริกป่น นี่คือเครื่องปรุงนะ ทำเป็นสามรสนะ ก็เป็น ปลาเค็มทอดนะ ปลาเค็มทอด คลุกน้ำตาลสามรสนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมนะคะว่าจะทำกันยังไง ไปติดตามชมนะคะเพื่อนๆ ก่อนอื่นนั้นเพื่อนเราตั้งน้ำมัน ให้ร้อนพอประมาณ ก็ใส่เนื้อปลาลงไป เราก็จะทอดให้เนื้อปลากรอบนอกนุ่มใน ทอดไป เราต้องปิดฝาไว้นะเพื่อนเนาะกระเด็น นี่นะคะเพื่อนๆอันนี้คือชิ้นปลาที่เราทอดเสร็จแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไป คลุกน้ำมันไปคลุกน้ำตาลสามรสนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปชมวิธีการทำคลุกน้ำตาลสามรสกันนะคะเพื่อนๆทอดออกมาก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ จ้า เหลืองสวยงามน่าทาน นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่คลุกน้ำตาลสามรสกันนะคะเพื่อนๆไปค่ะ ค่ะเพื่อนๆนี้เราก็ทอดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ปลาที่เราทอดทั้งหมดแล้วก็ได้มาแบบนี้เนาะ แล้วก็ จะนำ กระทะ นี่นะคะ กระทะที่เราทอดเมื่อกี้นะคะมันก็ยังร้อนอยู่ใช่ไหมคะ ก็ใส่เกลือลงไป1ช้อน อย่างนี้ นะ ก็ตามด้วยเนื้อปลา อันนี้เป็น แบบโบราณโบราณนะคะ ใส่น้ำตาลนะชอบหวานใส่เยอะ นะ เราจะใส่ไปประมาณ 3-4 ช้อน ใส่เกลืออีกสักนิดนึง ก็ตามด้วยพริกป่น ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ พริกป่นค่ะ รสดีนะ ใส่รสดีลงไป เสร็จแล้วก็คลุกเลยค่ะเพื่อนๆง่ายๆคลุกเนื้อปลาลงไปเลย ใช้ไฟกลางๆนะอย่าให้ไหม้ก่อน เริ่มไหม้แล้ว นี่นะคะเพื่อนแค่นี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวนานไปแล้วมัน เดี๋ยวน้ำตาลจะไหม้นะนี่ก็เริ่มเกรียมแล้ว ก็หอมอยู่ค่ะ นะ เสร็จแล้วปิดไฟนะคะ แล้วก็ตักเสิร์ฟเลยนะคะเพื่อนๆ ที่เป็นก้อนเราก็ ให้มันกระจายตัวมันจะได้ไปทั่วๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ตักเสิร์ฟเลย นี่ค่ะเพื่อนพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเห็นไหมคะ จ้า ปลาสามรสนะคะ พร้อมเสิร์ฟเรียบร้อย ไปค่ะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ครัวพี่ศิริด้วยนะคะ ค่ะและอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดชมเมนูอร่อยๆจากครัวพี่ศิรินะคะ สำหรับเมนูนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนสวัสดีนะจ๊ะรับรองว่าอร่อยนะคะเนี่ยออกสามรส กรอบๆข้าวร้อนๆนะคะ ใครมีข้าวเหนียวร้อนๆส้มตำแซ่บๆก็ มากินด้วยกันนะคะที่ครัวพี่ศิริเลยค่ะ ใครหิวก็แวะมานะคะสวัสดีนะจ๊ะ